สวัสดีค่ะ ดิฉันพัทยาเพชรพันธ์นะคะ ผู้ดำเนินรายการ และในวันนี้ค่ะ ดิฉันได้รับเกียรติมาสัมภาษณ์ท่านนิพนธ์ สีตบุตร หรือพลเอกนิพนธ์ สีตบุตร ซึ่งได้นั่งอยู่ข้างๆดิฉันแล้วค่ะ
พลเอกนิพนธ์ สีตบุตรนะครับ อดีตราชองครักษ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ส่วนช่วงนี้ก็จะเป็นประธานที่ปรึกษาบริษัท ยูโรเปียนฟู้ดนะครับมหาชนนะครับ บริษัททินเลียน แอนทรีไลออนซึ่งจัดกระจกรายการกระจกหกด้าน ซึ่งท่านก็ดูในทีวีประจำ นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น ที่ปรึกษาที่ประธานบอร์ดของบริษัทเข็มเหล็กมหาชนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องทำประโยชน์ให้กับตัวเอง ประโยชน์ให้กับชาติ ประโยชน์ให้กับบริษัทนะครับ เราก็ทำงานไปสำคัญที่สุดก็คือผมเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าบวรนิเวศ ซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าของผมเองนะครับ ที่ผมมีความภูมิใจมากเพราะผมได้เป็นนายกสมาคมมาสามสมัยแล้วครับ ครับก็คงจะเรียนให้ท่านทราบนะครับว่าบริษัทเข็มเหล็กเนี่ยบริษัทก็ถือว่าใหม่ในนวัตกรรมของของตัวนี้นะครับ เพราะว่าเข็มเหล็กเนี่ยเมื่อสมัยโบราณเนี่ยเราตีเข็มก็ใช้ไม้ตีนะครับ หลังก็ใช้ปูนมา ตอนหลังเรามาพัฒนาเป็นเหล็กนะครับ เหล็กเนี่ย สามารถที่จะมีส่วนดีอยู่หลายอย่างก็คือ ถ้าเผื่อเราถอนบ้านออกไปแล้วรื้อบ้านแล้ว เราสามารถจะถอดตัวเนี้ยนะครับ เข็มตัวนี้เอาไปใช้ที่อื่นได้ เพราะว่านวัตกรรมตัวนี้เนี่ยเวลาเวลาตอกเนี่ยเราไม่ต้องใช้แรงอะไรเลย เราใช้หมุนเหมือนเกลียวนะครับ เป็นลักษณะเหมือนเกลียวที่เราเราเหมือนเราหมุนเกลียวอะไรธรรมดาเนี่ยครับ แต่เขาอัดลงไปในดิน ซึ่งตัวนี้เนี่ยสิ่งต่างๆพวกนี้เนี่ยมันทำให้เกิดความเร็วนะครับ และไม่มีผลข้างเคียงกับข้างบ้านนะครับ อย่างเช่นเราจะต่อเติมบ้านข้างๆเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นเรื่อง มากมายกันเสมอ แต่ถ้าเกิดเราใช้นวัตกรรมตัวนี้เนี่ยเราใช้กดลงไปเลย จะไม่กระทบกระเทือนแล้วเร็วนะครับ วันหนึ่งเนี่ยก็สามารถจะตอกเข็มเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีปัญหากับข้างเคียง อันนี้ผมเพียงแต่พูดพูดแบบลักษณะว่าให้เห็นง่ายๆนะครับ และเข็มเหล็กตัวนี้เนี่ยนะครับขณะนี้เนี่ยนะครับก็ไปใช้กับเสาไฟฟ้าของแรงสูงของตัวต่อหม้อของ ตอกต่อหม้อของ ไฟฟ้า ฝ่ายผลิตอยู่ตลอดเวลานะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ทำเขื่อนของกทมเร็วๆนี้แล้ว ซึ่งผมคิดว่าผมอาจจะต้องเข้าไปคุยกับผู้บริหารกทมเพื่อจะขอให้เข็มเหล็กเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือประเทศชาติในด้านนี้เพื่อให้งานมันเร็วขึ้นนะครับ
และในเรื่องของต้นทุนแล้วก็ประหยัดเวลาด้วย ในเรื่องของต้นทุนเนี่ยมันมีแกลบส่วนต่างมากไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเหล็กเนี่ยจะแพงกว่าปูนนะครับ แก๊ปของที่ว่าเนี่ยมันเอาไปลด เวลา ระยะเวลาอย่างเราตอกวันหนึ่งเสร็จเขาทำห้าวันเนี่ยเงินเนี่ยมันจะตามมาห้าวันสี่วันแต่ตัวเนี้ยมันอาจจะไปเพิ่มให้กับ ตัวเข็มเนี่ยเพิ่มไม่กี่ตังค์นะครับดูมันจะเยอะหน่อยแต่เราไม่ต้องไปยุ่งยากและสำคัญที่สุดก็คือ save เวลา save สถานที่แล้วไม่ให้เกิด มลพิษหรือมีปัญหาข้างเคียงด้วยครับ
ค่ะ และปัจจุบันเนี่ยท่านดำรงตำแหน่ง แล้วก็ ปัจจุบันท่านเป็นที่ปรึกษาทางด้านแล้วก็มอบความรู้อะไรให้กับทางผู้ที่ต้องการมาปรึกษา
ครับก็ถ้าว่าเป็นบริษัทเนี่ยเราก็จะอยู่ในลักษณะเหมือนเหมือนเป็นประธาน สูงๆนะครับเขามีอะไรเขาก็มาถามถ่ายบ้างว่าประเทศชาติช่วงนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมหรือเราจะเดินไปในทางเส้นไหนของของบริษัทนะครับโดยมากก็จะเป็นเช่นนั้นแต่บริษัท อย่างเช่นรายการกระจกหกด้านเนี่ยเขาก็เข้าบอร์ดอยู่กับการทำงานโฆษณามาเป็นเวลาแรมหกสิบปีจะได้มั้งเพราะฉะนั้นเขาก็มีความเก่งในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเจ้าของบริษัทเป็นเพื่อนกัน นะครับคุณสุชาดีมณีวงศ์นะครับเป็นเพื่อนกัน ก็ไม่มีอะไรก็เพียงแต่ไปให้กำลังใจกันนะครับส่วนบริษัทเข็มเหล็กมหาชนเนี่ยขณะนี้เนี่ยเขากำลังเริ่มที่จะเอานวัตกรรมตัวใหม่มาใช้กับการก่อสร้างซึ่งสิ่งต่างๆพวกนี้เนี่ยนะครับเขาก็มาปรึกษาเราในช่วงนี้งานเขาก็เริ่มเดินขึ้นบ้างแล้วช่วงนี้โควิดผ่านไปแล้วเนี่ยครับบริษัทก็จะอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นแทบทุกบริษัทยกเว้นยูโรซึ่งเขาดีมาตลอดนะครับถึงแม้จะมีโควิดก็ตามอยู่ยูโรก็พูดตรงๆง่ายๆก็คือรับเงินตลอด นะครับเขาไม่มีผลในเรื่องเอ่อที่จะต้องมีปัญหานะครับเขามีโรงงานผลิต ขนมยูโรคัสตาร์ดเนี่ยใน เมืองจีนด้วยเพราะฉะนั้นในนี้เนี่ย ยูโรถือว่าเป็นบริษัทขนมที่ใหญ่สุดอันดับ ต้นๆคือสองบริษัทที่ผมรู้ว่าคือ ยูโรกับยูโรเปียนฟู้ดทั้งสองบริษัทนี่นะครับเป็น ผู้ที่ถือ รายการขนมของประเทศไทยว่างั้นเถอะครับที่ขายอยู่ตลอดเวลานะครับ โอ้ถ้าเกิดถามผลิตภัณฑ์ผมเนี่ยผมตอบไม่ไม่หมดนะครับนะครับแต่เพียงแต่บอกเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าขณะนี้เนี่ย <coughs> ยูโรเปียนเนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตขนม เพื่อจะไปใช้รองรับประเทศไทยเลยนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจดีเพราะ ไอ้ product ตัวนี้เนี่ยเราใช้กันแทบทุกวันนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเด็กๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะทำให้ ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เสมอนะครับถามว่า เเป็นประโยชน์กับประเทศไหมเป็นประโยชน์แน่ครับเพราะตอนที่ เรื่องโควิดอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปซื้อพวกนี้มาโดยไม่ต้องผ่านไอ้สิ่งต่างๆเนี่ยก็ สำหรับมันจะได้เอาไว้ใช้ประโยชน์ประจำวัน นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าจะพูดว่ายังไงแต่เพียงบอกได้คำเดียวว่ายูโรเนี่ยนะครับ เป็นบริษัทที่เพื่อเพื่อประชาชนนะครับ เพื่อประชากรของประเทศไทยในการที่ใช้ในการรับประทาน เป็นเป็นเขาเรียกอะไร ไม่ใช่อาหารหลักแต่เป็นอาหารสำรองซึ่งสามารถจะช่วยเหลือได้ดีที่สุดนะครับในการเอาไปใช้ได้บ้างในการกิน
ขอวิสัยทัศน์ทางเศรษฐกิจและก็เกี่ยวกับการเมืองนิดหน่อยค่ะ
คือตอนนี้ถ้าบอกให้พูดผมเรื่องเศรษฐกิจนี่ผมว่า ค่อนข้างจะดาวมากนะครับคือประเทศเราเรารู้สึกค่อนข้างจะบอบช้ำในเรื่องเศรษฐกิจ ดูจากพวกเราก็ตามนะครับนี่เพิ่งลืมตาอ้าปากได้ถึงมีงานแบบนี้ นอกนั้นเราจะไม่เห็นงานแบบนี้เกิดขึ้นเลยในช่วงหลายปีมาแล้วนะครับผมก็ยินดีแต่พอบอกให้ผมเป็นผู้ผู้แจกรางวัลเนี่ยผมก็รู้สึกเออดีใจนะครับไม่ใช่ดีใจเพราะผมได้แจกรางวัลผมดีใจว่าประเทศไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วแล้วสิ่งต่างๆที่เห็นเนี่ยหมายถึงว่าทุกคนก็มีการขยับตัวได้แล้ว แต่ในเรื่องของการเมืองเนี่ยนะครับถามผมไม่ได้เลยครับเพราะการเมืองยังไม่นิ่งเลยนะครับเพราะว่าแม้แต่แต่ละพรรคแต่ละพวกอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ยังไม่แน่นอนอะไรสักอย่างรู้สึกขอบคุณนะครับที่เชิญผมเป็นประธานแจกรางวัลในวันนี้รางวัลรางวัลนี้ก็คงเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้ที่ได้รับไปนะครับ สำคัญที่สุดก็ขอให้จิตใจผู้ที่ได้รับเนี่ย มีการช่วยเหลือนะครับว่าเราจะช่วยประเทศชาติได้อย่างไร
ค่ะบริษัทยูโรเปียนฟู้ดจำกัดมหาชนก็ได้ทำ ซี เอส อาร์ ให้กับสังคมมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันพัทยาเพชรพันธ์ต้องกราบขอบพระคุณท่านพลเอกนิพนธ์ สีตบุตรมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณ